ฝ่าวิกฤตกันได้ต้องช่วยกัน จากบทสรุปความท้าทายเศรษฐกิจโลกที่ BG และองค์กรต่างๆ ต้องรับมือในวันนี้ และอาจจะยาวนานเป็นปีถึง 2 ปีข้างหน้า คือการบริหารจัดการต้นทุนการผลิตที่พุ่งขึ้น ผสมผสานกับสถานการณ์โควิด-19 ที่เรายังคงต้องเฝ้าระวัง และมีมาตรการป้องกันอยู่ในขณะนี้ ทั้งสองส่วนนี้รวมกันยิ่งส่งผลต่อการพุ่งขึ้นของตัวเลขค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนขององค์กร ในสภาวะการที่ทุกคนต่างต้องใช้ชีวิตและจับจ่ายใช้สอยอย่างระมัดระวัง ความบอบช้ำทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบที่รุนแรงขึ้น วิกฤตซ้อนวิกฤต จนกลายเป็นมหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ พวกเราร่วมกันฝ่าฟัน ผ่านวิกฤตต่างๆกันมาหลายครั้ง อย่างเช่น วิกฤตหนี้เอเชียในปี 1997 หรือที่ทุกคนรู้จักดีในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ทุกสถานการณ์มีทางออก ขอแค่พวกเราชาว BG รวมพลังกัน เริ่มปรับตัว เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มปรับแผน เริ่มวันนี้ จากเรื่องใกล้ตัว ช่วยกันคิด ช่วยกันลด ช่วยกันใช้อย่างคุ้มค่า พวกเราจะเคียงข้างกันผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปด้วยดี We are BG.